กูเคยเล่าเรื่องกูจะเผาบ้านนะกูให้มึงฟังยังวะ
ฮะ
<laughs> สมัยเด็กๆอ่ะกูก็อยู่บ้านใช่ไหม แล้วกูก็สนิทกับเด็กแถวนั้นในหมู่บ้านนั้นคนหนึ่งชื่ออะไรชื่อไอ้สองแล้วกันมีอะไรก็จะมาเล่นด้วยกันตลอดและทีนี้มึงก็รู้ว่าพลุสำหรับเด็กเนี่ยมันเป็นของชอบแบบชื่นชอบกันขนาดไหนทั้งกระเทียมทั้งพลุทั้งโยนปุ๊บปังปุ๊บปังเนี่ยก็กูว่าเล่นกันนะเว้ยปกติก็พอเล่นไปสักพักหนึ่งพลุหมดพลุหมดเซ็งเลยเล่นอะไรก็ดีไม่รู้จะเล่นอะไรก็เห็นว่าเอ้ยเรามีไฟแช็กอยู่นะเล่นเล่นไฟไหมอะไรเงี้ย
เออ โอ้ my god
อย่ามาเล่นกับไฟ
เออ ไฟ ไฟมันไม่ดี
ร้อนๆจะไม่ดีไอ้สองเนี่ยมีไม้ขีดกูเนี่ยมีไฟแช็กก็ไปหยิบกองฟางของบ้านน้ามากองฟางน้าเนี่ยที่กองอยู่กองใหญ่ๆมันพิงกับกำแพงบ้านที่มันเหมือนร้านขายของนั่นเลยกำมือนึงแล้วก็วางตรงดินโล่งๆจุดไฟเล่นกันแล้วก็ดูมันลุกอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจดับดับดับเอาตีนเหยียบอะไรเงี้ย
อ่า
สนุกสนุกสนุกดับได้เว้ยดับได้เว้ย
เออ
รู้ว่าดับได้ไงดับทันก็ปล่อยให้มันลุกขึ้นนิดนึงกองใหญ่เว้ยกองใหญ่เว้ยพอกองเฮ้ยเฮ้ยสองดับดับดับเจอกันเหยียบเหยียบดับเว้ยดับมันมีจังหวะหนึ่งที่กำลังเหยียบอยู่อะแม่งเด้งไอ้ตรงที่เด้งอะแม่งยังติดไฟอยู่และแม่งเด้งเข้ากองไฟใหญ่กองฟางใหญ่พอแม่งเด้งเข้าไปปุ๊บก็แบบทีแรกก็ตกใจเอ้ยไม่เป็นไรเราดับมันได้อยู่แม่งเริ่มลามเริ่มใหญ่ขึ้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจากไฟกองเล็กๆที่ฐานตรงกลางอะแม่งกลายเป็นไฟกองที่แบบว่ากองสูงเท่าหลังคาบ้านอะ
โอ้โห
แบบตึกหนึ่งชั้นอะอีนี่นะกูเขาออกมาแบบเฮ้ยกลิ่นอะไรไม่ไหม้วะเขาออกมาดูว้ายไฟไหม้ จู่ๆเหมือนมีความเป็นพี่ขึ้นมายังไงไม่รู้บอกไอ้สองเฮ้ยสองหนีไป
<laughs>
ไอ้สองมันก็วิ่งไปกลับไปเจอแม่มันเล่าให้ฟังแบบแม่ถามไปไหนมาอ๋อไปเล่นกับตั๊กมาเข้าไปนอนดูทีวีปกติเอ้ยอะไรเกิดขึ้นกูก็แบบว่ายอมจำนนต่อหลักฐานตรงนั้นแบบไม้ขีดกับไฟแช็กอยู่ในมือกูน้ากับพ่อกูพยายามหาน้ำหาอะไรก็เลยต้องช่วยกันว่าแบบเดี๋ยวต่อสายยางนะพ่อกูก็ยืนฉีดสายยางอย่างนั้นเลยแล้วก็หันมาว่ากูด้วยทำไมเล่นอย่างนั้นทำไมเล่นอย่างนี้ช่วยกันดับวุ่นวายไปหมดเลยพ่อกูหน้าทะมึงตึงแบบโกรธกูจัดอะมึงนึกสภาพบอส
เออ เออ
Dark Souls เลยมาโอ้โห
เออ
The Father
เออเดี๋ยว father ไอ้เหี้ย
The Father
คุณพ่อ
แล้วพักหนึ่งแบบพอเหตุการณ์เริ่มสงบแล้วแบบไฟเริ่มดับได้แล้วแม่กูก็ปรากฏตัวออกมาจากประตูหมอกกลายเป็นบอสอีกตัวหนึ่ง
เออเออ
แล้วแม่กูก็ลากกูแล้วคือกูฝืนด้วยนะกูพยายามดิ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบกูสไลด์อ่ะมึงเคยโดนใครดึงแล้วสไลด์ไหม กูพาไปขังในห้องน้ำปังปิดไฟได้ยินเสียงเดินแบบตุ้ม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 เดินกลับมาปุ๊บถือไม้แขวนเสื้อตีแบบตีหันจับหันหลังตีตูดตีขา
โอ้โหย
แล้วกูก็เจ็บไหมเจ็บแหละแต่เหมือนมันชินอ่ะแม่กูเห็นเหมือนกูไม่เจ็บแม่กูเดินไปรอบนึงเดินกลับมาพร้อมคมแฝก
เออ เออ
กูแบบโอ้ my god แล้วแม่กูคมแฝกตีขาโอ้โหเหี้ยร้องไห้แบบร้องไห้ชิบหายไปบอดอ่ะ
คมแฝกเลยเหรอ
คมแฝกเลยเป็นคมแฝกพ่อกูทำเองด้วย
DIY ซะด้วย
อย่างนั้นกูซึมไปเลยหลายวันแล้วกูไม่ได้เล่นกับไอ้สองอีกเลยไอ้สองคือหายไปเลย แล้วมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยแบบตอนนั้นเรื่องซาแล้วผ่านไป2-3 สัปดาห์แล้วกูกับแม่กับพ่อแม่ก็คืนดีแล้วแบบยอมรับผิดแบบขอโทษแบบก็เล่นกันไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนั้นเลยพ่อแม่ก็ให้อภัยนะให้อภัยประมาณ 2-3 สัปดาห์ต่อมาจู่ๆแบบว่า มีเสียงกรี๊ดจากบ้านไอ้สองของยายมีแล้วกันยายมีแม่สองตอนนั้นเริ่มติดเกมแล้วนั่งเล่นคอมกูได้ยินแต่เสียงช่วยด้วยช่วยด้วยแหละแล้วแบบแม่กูตกใจเหมือนแม่กูลืมว่ากูอยู่ไหนจู่ๆว่าเรียกหากูใหญ่เลยเรียกหาแบบตาตาอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วก็มี
อ่า
keyword อีกอย่างหนึ่งโผล่มาเนี่ยน้องเป็นอะไรเนี่ยน้องเป็นอะไรไอ้สองเป็นอะไรฮะฮะ
ฮะ
<laughs> คืออะไรอ่ะจนแม่เดินกลับมาที่บ้านเอ้าอยู่นี่เหรอนึกว่าอยู่กับไอ้สองเอ้าทีแรกก็คุยกันนี่แม่ลืมอะไรทำไมไอ้สองเป็นอะไรไอ้สองเอาคัตเตอร์ปาดคอตัวเอง
ฮะไอ้เหี้ยไอ้สัสอะไรอ่ะ
แล้วกูก็ตกใจกูวิ่งไปดูเว้ยแม่งแบบแม่งกำลังนอนนอนเอามือแบบบีบคอดูเลือด กูก็
ชิน่ากลัวสัส
เรียกรถพยาบาลมาแล้วแบบก็ไม่ได้ลึกมากเพราะว่ามันคัตเตอร์เก่าเว้ยมันไม่ได้คมแต่เลือดที่ไหลมาก็คือเลือดที่มันผ่าไปกับผิวหนังอันนี้หรอปะซุบซิบซุบซิบออกมาแต่คนแก่เห็นนะมึงเลือดออกตรงคออ่ะมันนี่อยู่แล้วอ่ะ ถามว่าแบบทำทำไมแบบทำไมถึงทำอะไรเงี้ยหนูไม่รู้หนู ไม่ค่อยพูดอะ
<laughs>
เหมือนก็เล่าออกมาว่าเนี่ยก็อยากลองดู
อยากลองตายเหรอเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะเข้า แล้วสองก็เล่าให้กูฟังว่าแบบแบบรู้สึกผิดมากเลยทิ้งพี่ไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
เออ
รับไม่ได้กูแบบไม่เป็นไรหรอกเว้ยกูรับกรรมมาแล้วคมแฝกเต็มตูดกูเลยแม่งเป็นเหตุการณ์ต่อกันที่ประหลาดมากจู่ๆก็เป็นเหมือนแบบเบญจเพสอ่ะเหมือนกูไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้แล้วทุกอย่างก็โถมมาในยุคนั้นตอนนั้นเลยทีเดียว
เออ เออ ทำไมต้องทำร้ายกัน
นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวที่ว่ากูเลิกเล่นอะไรแผลงๆไปเลยแต่โตมาก็เลิกแล้วอะไรที่รู้สึกว่าไม่ควรก็ไม่ควร
จริงเปล่า
คิดได้คิดได้
จริงเปล่า
จริงจริงเดี๋ยวกูเผาบ้านมึง
เฮ้ยในเหตุการณ์ทั้งหมดในอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเหรอน่าจะประมาณป.3 มั้งป.3 กูบอกว่าน้ากูแล้วไอ้นี่ลูเซียสเด็กนรก
โอ้โห <laughs>